คู่ที่ห้านะครับ คืนนี้ ก็จะเป็นทีมปาร์ตี้นรกครับเจอกับ วี อาร์ Gonna Farm ครับ ไม่รู้ว่าจะฟาร์มเครื่องนี้คือจะซ่อมไวๆหรือเปล่าน่าสนใจเหมือนกัน เกมแรกก็จะเป็นปาร์ตี้นรกครับรับบทเป็น killer ก่อนครับเจอเซอร์ วี อาร์ Gonna Farm ครับ ก็ยังเป็นสเนปเหมือนเดิมครับ killer วันนี้ครับ ด่านเป็นด่านคอกวัวนะครับเมื่อกี้เราเล่นด่านพำนักไปเรากลับเป็นด่านคอกวัวครับที่สองทีมนี้ ใช้แข่งนะครับ นี่เกมแรกครับถ้าสเนปทำได้ดีอีกนะฮะเก็บสี่ไวๆมาเซอร์ก็จะเล่นได้ง่ายครับผม ไม่แน่ใจว่าวันนี้สเนปจะเล่นเป็นตัวไหนนะ ก่อนหน้านี้แจกแอลกอฮอล์ไปแล้วนะครับเล่นตัวคลาวโยนโยนสวยมากๆครับโยนแม่นนี่คือเล่นสบายและเป็นตัวที่แบบมันจูกที่เดิมไม่ได้ ดู perk ของเซอร์นิดนึงไม่ได้มีโอเคครับไม่ได้มีผิดอะไรครับ ว้าว killer ครับมาเป็น Legion ครับ Legion แบบไม่ได้ใช้ทานานะครับผม เล่นธรรมดาแต่ว่ามีตัว No One อยู่ด้วยเมื่อกี้นี้ ตรงนี้เอาไงครับ หาเจอไหมได้ยินเสียงนะหรือเปล่า อ๋อไม่ใช่เหรอ มีทั้งกั้นเครื่องแล้วก็มี Hex Rune ด้วยคือยื้อจัดจัด ไม่ได้มีกั้นหน้าต่างนะครับแต่มีพังไม้ไวครับ เดินเช็คยาวๆขออนุญาตไม่ได้ดูมุม killer นะ แกมเบิลบอยครับ เจอ killer แล้วนะฮะ มาขวาไม่ใช่เหรอ นั่นไงมาขวาจริงด้วยครับโอ้โหมัวดูซ้ายครับเจอขวาครับเนียนอยู่นานโดนจนได้แล้วตึกตักตึกตักแบบนี้นี่เนียนไม่ได้แล้วฮะเนียนไม่ได้แล้ววิ่งด้วยครับเห็นแล้วครับเมื่อกี้ซ้ายมือครับเอายังไงครับเอายังไงครับหลอกไฟมานิดนึงมาดูมุมเนียนเนี่ย ไปก่อนเลย เอา โอเคครับเฮ้ยเฮ้ย เมื่อกี้ใจผมเต้นตึกตัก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 ตักเลยนะเนี่ยกลัวหลุดครับไม่ใช่อะไร เมื่อกี้ผมหลุดไปได้ไงเนี่ย อะไรวะเนี่ย พูดโอเคได้แล้วครับกลับมาเหมือนเดิมครับ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวพักหายใจก่อน โอเคนะฮะมาต่อครับแขวนไปแล้วหนึ่งท่านครับ killer มาถูกด้วยครับมาแล้วครับบ้านใหญ่นี่เจ็บอยู่ด้วยนะฮะแกมเบิลบอย killer เดินตามกันมาแล้วครับเดินตามกันมาแล้วครับตรงนี้มีเนียนมาเนื่องแล้วกลับมาจะซ่อมต่อครับกลับมาจะซ่อมต่อได้ยินเสียงอยู่แล้วด้วยนะครับสำหรับตัว killer ครับ ว่ายังไงครับด้านหน้าไม่ใช่เหรอครับโอ้โหด้านหน้าจริงด้วยครับมีตัว sprint ก็จริงแต่ไม่ได้ใช้ครับผมโอ้ไม่เห็นครับคิดว่าออกหลังครับสุดท้ายได้มาตรงหน้าเลยฮะแล้วช่วยแล้วครับซ้ำแน่ครับอย่าให้ได้เห็นตัวเลยครับสำหรับคนที่เจ็บครับ โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้โห สวยแล้วครับเห็นครับเห็นครับกับแมสเทพอันนี้เจอดักง่ายอย่างนี้แล้ว โดนหลอกไฟมานี่แหละฮะแล้วก็โดนแน่นอนอยู่แล้วครับผม ต้องรีบฮิวก่อนครับรีบฮิวก่อนฮิวได้ครับแล้วน่าจะฮิวจบเลยแล้วกันครับไปก่อนแล้วหนึ่งท่านครับ ไปก่อนแล้วหนึ่งท่านครับ ตัวนี้มีโมรีเขียวอยู่แล้วครับสามารถที่จะซ้ำคนเดิมแล้วก็เก็บหนึ่งได้เลยอย่างดีฮะซ่อมเสร็จไปแล้วหนึ่งเครื่องนะครับสำหรับทางด้านทีมเซอร์ We'reGonnaFarm ตรงนี้โดนจิ้มก่อนแล้วตึกตักตึกตักตึกตักโอ้โหชัดเจนครับอยู่ด้านหลังสองคนครับจริงๆเพื่อนต้องแจ้งแล้วฮะเพื่อนต้องแจ้งแล้วครับว่า killer เนี่ยใช้ skill ยังไงก็เนียนไม่ได้อยู่แล้วครับมี sprint มาจะวิ่งฉีกครับจะวิ่งฉีกครับ killer วิ่งตามครับเอาดูได้อยู่ครับได้อยู่ครับได้อยู่ฮะจังหวะวิ่งฉีกครับ killer skill หมดไปซะก่อน skill หมดไปซะก่อนตรงนี้วางไหมวางฟรีครับโดน killer ดักทางครับผมกระโดดออกไปก่อนครับโดนตีไปหนึ่งทีครับ แกมเบิลบอยครับเอาละฮะตรงนี้มีมุมเล่นได้ไหมหน้าต่างอยู่ฝั่งตรงข้ามต้องวนที่ใหม่นะไม่เอาครับไม่ได้วนแมสนี้ครับไม่ได้วนตรงนี้ครับโอ้โหแล้ววิ่งฉีกโอ้โหวิ่งแบบนี้เรียบร้อยแน่นอนครับผม ขอบคุณคุณครูเอ็มด้วยอ๋อเมื่อกี้ที่พูดขอบคุณไปแล้วขอบคุณมากนะฮะซับขอบคุณครับ โอ้โห เอาละครับ มีแชทสงสัยว่าทำไมเมื่อกี้เล่นกันอีกด่านเอ่อทีมงานมีสุ่มมาสามด่านครับผมก็จะไปถามทั้งสองทีมว่าเลือกเล่นด่านอะไร ถ้าเลือกเล่นเหมือนกันก็จะเป็นด่านนั้นนะครับแต่ถ้าเลือกไม่เหมือนกันก็จะเป็นด่านแรกที่ทีมงานสุ่มด่านแรกก็คือด่านนี้ครับ ส่วนใหญ่ก็เลยเป็นด่านนี้เพราะว่าเลือกไม่เหมือนกันนั่นเองนะ เลือกเล่นไม่เหมือนกันก็เลยต้องมาเล่นด่านนี้ฮะ ช่วยได้แล้วครับสเนปเองวิ่งหาอยู่นะฮะแล้วเหมือนจะเจอด้วยครับเมื่อกี้ไปเจอคลอเด็ดกระโดดมาก่อนและเจ็บด้วยครับคลอเด็ดครับหลอกมาแล้วครับพยายามจะคนกลับครับตรงนี้โดนกั้นหน้าต่างเองครับใช้บ่อยไปหน่อย killer ตามมาต้องวางไม้แล้วครับวางไม้ครับผมบ้านเล็กใช้ไปแล้วครับวิ่งฉีกมาตรงนี้ยังมีแมสเซฟได้อยู่ครับเล่นได้อยู่นะเล่นได้อยู่ครับ เล่นได้อยู่ครับเอายังไงฮะกระโดดหน้าต่างมาครับ killer มาไหม killer หลอกไฟแหม killer หลอกไฟเจอศพเพื่อนเจอศพเพื่อนครับผมวิ่งฉีกมาข้างหน้าครับคลอเด็ดคลอเด็ดด้านหน้าครับด้านหน้าทันไหมเนี่ยไม่ทันครับไม่ทันแล้วครับไม่เอาตายยากว่ะแล้ววางไปครับแต่ killer วิ่งฉีกมาแล้วครับรู้ว่าไม่ทันอยู่แล้วตัดสินใจพังไม้เลยแล้วกันไหมเอาหลอกครับหลอกว่าพังครับโอ้โหแล้วไล่ต่อครับ โอ้เชิงหนาจริงๆ เอ้ย หมุนรอบเครื่องไปก่อนครับเนียนๆครับมุมนี้ครับเนียนหลังเครื่องนะฮะโอ้ผมว่าไม่เนียนแล้วแหละ เฮ้ย จริงดิ เฮ้ย เฮ้ยได้ว่ะ เฮ้ยต้องต่อด้วยยื้อได้ครับ stage แรกไม่ต้องรีบช่วยเห็นไหมฮะ นี่เป็นเทคนิคที่ดีมากๆเลยขอบคุณคุณปิ่นด้วยนะฮะมีมี bit มาให้ขอบคุณมากครับร้อย bit แล้วเจอแล้วครับเจอแล้วฮะเจอแกมเบอร์บอยครับเอาละฮะ killer ครับไล่ต่อหรือเปล่าครับไล่ต่อหรือเปล่าตรงนี้ซ่อมเสร็จแล้วแล้วช่วยเลย killer มาแล้วโอ้โดนอีกสามแผลครับโดนอีกสามแผลแน่นอนนั่นแหละฮะอีกสามแผลแน่นอนครับเอายังไงไล่ใครน่าจะไล่ซ้ำคลอเด็ดครับปล่อยพลังแล้วฮะตอนนี้ครับคลอเด็ดด้านหน้ามีหรือเปล่าครับไม้มีหรือเปล่ามีครับมีครับมีครับหลอกไฟปื้อปั๊บมาปั๊บยังไงเจอแล้วกดตายยากมาเรียบร้อยเลยครับ โอ้ เอาละฮะ ตรงนี้ยังไม่ได้แก้ตัวเองด้วยนะครับเนี่ย เออมันต้องแก้ไม่ใช่เหรอเม็ก เม็กครับโอ้โหเลือโอ้โอ้จะจะมืดแล้วนะเม็ก เม็กครับโอ้ยตอนท้ายพอดีเหรอ killer เจอนี่ไง โอ้ โดนเลยครับมันต้องแก้ครับโดนจึกจาก killer เอาแย่แล้วครับ กำลังจะเก็บสี่ด้วยครับสำหรับสเนปครับแต่ตอนนี้เซอร์ซ่อมไปสามเครื่องเหลือสองเครื่องครับเหลือคนเดียวครับหลุมยังไม่ได้แสดงขึ้นมาอย่างแน่นอนนะฮะ เอายังไงฮะ เดินเช็คไปก่อนครับ โอ้โห ผมไม่แน่ใจว่าคุณมิกูมินี่คือกะว่าจะรีบซ่อมเครื่องนี้แล้วแบบโอเคค่อยฉีกออกอะไรเงี้ยแล้วค่อยมาฮิวให้เฮ้ยแต่เพื่อนฮิวได้นะเอาละฮะฮิวเอาแล้วอย่าอย่าขยับสิโอ้โหไปขยับนิดนึงครับเมื่อกี้โอ้ killer ไล่ต่อแน่นอนครับไล่ต่อเอามาเจอหน้าอีกครับหมุนรอบ รอบแทงน้ำตรงนี้ก็ไม่น่าจะช่วยอะไรครับแล้วเจอแล้วหรือเปล่าครับน่าจะเจอแล้วครับน่าจะเจอแล้วครับผมไปแล้วฮะยาวๆครับเหลือคนสุดท้ายครับรอยแดงชัดเจนครับรอยแดงชัดเจนครับผมรอยแดงตรงนี้ยังไงวางปั๊บโดนหลอกมาไหมว่าไงหมุนต่อแล้วกัน killer ดักแล้วครับ พังไม้ไหมครับไม่ได้พังนะฮะบ้านเล็กนี่ไม่มีไม้แล้วครับ แล้วก็มีหน้าต่างได้อยู่นะครับ มีหน้าต่างตรงนี้ killer น่าจะอุ้ยเจอหลุมกระโดดปั๊บกระโดดปั๊บแล้วไงแล้วไงไม่รอดแล้วครับ อ่าฮะ กำลังจะเก็บสี่อีกแล้วครับ สำหรับสเนปนะฮะวันนี้ เล่นเป็นลีเจียนครับโหลีเจียนเท่จัดเลยนะ เท่จัดเลย มีรอด้วยนะ มีรอด้วยเหรอเมื่อกี้ก็เจอหลุมแล้วนะ <laughs> ดูดูดู ไม่ได้มีลุกเองอยู่แล้วครับ Killer ยังเข้มแบบนี้เซอร์ก็จะเล่นสบายขึ้นแต่ก็ต้องลุ้น killer ของทีม วี อาร์ Gonna Farm ด้วยครับ ว่าจะเก็บสี่ได้เหมือนกันหรือเปล่านะครับ ก็ยังประมาทไม่ได้อยู่ดีครับผม โดนแล้วครับ รอด้วยนะฮะเนี่ย แขวนไปครับ เออชุดนี้เท่ดี อ่า เอาละ ได้เห็นเซอร์เข้มเอ่อได้เห็นเซอร์ดิได้เห็น killer นะฮะโชว์มาแล้วครับเดี๋ยวเรามาลองดูทางเซอร์กันบ้างครับทีมปาร์ตี้นรก